สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ครัวหัวหน้าจร๊ยอัน
เหมือนเดิมครับ
ฮก ฮกอึ้งตึ้งอยู่นี่แหละค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งเลิกงานกันมาเนาะ
กำลังมา
ก็ หาเมนู มากินข้าวกัน เออ โอ้โห อยากได้ปลานิลจังของปลาจังเลย อันนี้ หัวหน้าทำอะไรคะ
ฮะ
อันนี้คือ
ปลาไหลครับ
ปลาไหลครับไอ้เยอะ
ผัดเผ็ดปลาไหล
อี
เดี๋ยวค่อยดูว่ามัน เอาออกมาจะเป็นยังไงเนาะ
โอเค
นี่แต่อันนี้ ที่เราไอ้นี้ไว้
อือฮึ
แต่อันนี้โทษแล้วครับ
อือฮึ
เราต้องโทษก่อน
สุดยอดครับจุดจวดน้องจุดจวด
เอา เรามาดูนะ
ผมไม่ได้ใส่พริกไทยตามเลยนะ
เก็บมายังอะ
น้ำมันหน่อยหนึ่งพอเพราะเราทอดแล้ว
ตราเลย
อือฮึ
ถ้า
ถึงเวลาหาตังค์แล้ว แล้วแล้วเท่าไหร่อ่ะ
เครื่องต้องจับหรือ
นี่เด้อ
เรื่องมันจัดเลย
สามหกเอาไม่อยู่ครับ ถ้าเป็นเครื่องอ่ะ
พังครับ
วันนี้อยู่กับเชฟหัวหน้าจร๊ยนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็ตาตา
อ้าวพี่เพิ่งไม่ปิดฝาเหรอไม่ปิดฝา
นี่ตาเอาปลาใส่ให้หน่อย
ไปตรงไหนอ่ะ
ใส่ข้างบน อันนั้นเลย ไม่เอาปลาออกนะ มีจะใส่ไปทั้งจานนะ เอาปลาใส่ เออ วันนี้มีสองเมนูนะ เพราะว่าเจ๊พึ่งไม่กินปลาไหลกับเขาใช่
แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้บอก
ใช่ ใส่ไปเลยโอเค
แล้วเราก็ปิดฝาไหม
ไม่เอาน้ำราด เนี่ย น้ำในหม้อเนี่ย
ราดเลยใช่ไหม
เนี่ยที่เจ๊พึ่งปรุงไหมอ่ะ
ราดเลยใช่ไหม
ใช่ เอาใส่ลงไป
โอ้
เฮ้ย เหลือ เหลือวุ้นเส้น
ทำไปเลย
นี่ไงวุ้นเส้น ยุ้มยุ้มใส่ ไม่ต้องใส่ทั้งหมดนะ เอาแค่ ยุ้มหนึ่งอ่ะ
อ๋อให้มันติด
เฮ้ย ตัดตัดตัดด้วย ตัดด้วย
โอ้แค่เครื่อง เอฟ ซีได้กลิ่นไหมครับ
ก็ <laughs> นี่
โอ้ ยังไม่มีแต่มัว
ได้กลิ่นไหมครับ เอฟ ซี
นี่
อันนี้ก็
ตึ๊กเตย
พอไหม
พอ
ไปยังไง นี่บอก
เออ เคลียร์เคลียร์ เออ สองอย่างเลยนะทุกคนนะ <laughs> โอ้ยเฮ็ดหาไปละโอเคพอพอ
ผมก็เห็นว่าเป็นเด้อ
เอาน้ำราดลงไปเลย
ได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ ในหม้ออะ
เพราะอะไร
<laughs> จักจะกินอะไรดอกเด้อนี่ เอฟซีอย่า
เอาเอาแบบนี้ดีกว่า
โอ้ Made in Thailand เกิน เออ
นี่ไงเราก็มีโรงอยู่
เออ เออ เออ
อืม
เออ
แต่เด้อพี่น้องเอ้ยมึงกินน้ำ
ใส่เยอะ
อ่า
ครับ
อร่อยเยอะ
ทีนี้ซอยต้นหอมกับตั้งโอใส่ให้เจ๊พึ่งด้วย
โอ้โห
<laughs>
ตอนธรรมดาเลยซอยส้มก็ใส่ดิ
ก็หัวหน้าเล่นมาปรุงมาผัด
เอาแบบไหน
ปลาไหลเดี๋ยวนี้เนาะ
เอาใหญ่ไหม
แค่กลิ่นก็
อันนู้นอันนู้นอันนู้น อันในนั้น
ใหญ่ไหม
ถ้าจะทำให้อร่อย
เออใส่เท่ากับต้มยำอ่ะถ้าเกิดใส่ต้มยำก็ประมาณนั้นอ่ะ
เราต้องผัด ให้มันหอมก่อน แล้วเราก็เทน้ำปลาลงไป
อ่า
น้ำปลาไม่ต้องเยอะ
เออใส่ไปเลย เออ โอ้โห
พอเทน้ำปลาแล้วมันก็จะ
ไตแดงกับไตโหดเจอกันครับ
มันก็จะ
ไตแดงกับไตโหดเจอกันครับ
ใส่ดันกับใส่โหดเจอกันตาเต้าก็ใส่ดันเลย
พี่กับลูกน้องครับ
อันนี้หัวหน้าใส่โหดนะ
พี่กับลูกน้องเจอกันครับ
เนอะ
คั่วให้มันหอม
อือฮึ
พอประมาณ
แต่เยอะแต่เยอะครับ
แล้วเราก็เอ่อ
อะไรใช่ไหม
เคาะตะหลิวสักนิดหนึ่ง
ใส่ไปเลย
อย่างนี้
ใส่ไปเลย
แล้วก็เราก็ใส่ลงไปนะครับ
หอมอร่อยมาก
ปลาไหล
ใส่ไปเลย
กลิ่นสุดยอด
เอ๊ะ
จริง
ทางโน้นก็สุดยอด
กลิ่นอะไร
กินเนี่ยสุดยอด
กลิ่นอะไร
เกลียไหน
เกียร์นี่แหละ
เอา
เนี่ยอื
เออ
อ
เอาเอาเอาฝาปิดให้เจ๊พึ่งด้วยโอเค
กิน
อ่ะ
กินกินช่วยนายกินก่อน
โอ้กินพี่โจนะกินก่อนเออก็
เอาพริกไทยเลย
เออ
ไก่ไม่รู้ตราวเลย
นั่นไงต้นนั้นตรงนั้นน่ะต้น
น้องยังไม่เคยเห็นต้นพริกไทยเลยให้น้องไปเก็บพริกไทย
ตัวไหนบอกมาพี่กัด
ไม่
มาเดินไป
นั่นไงนั่นไง
ตาเดินมาไปตรงนี้เลย นี่อ้อมไปทางนี้
เอามากี่พวง
อ้อมไปข้างหลังสามพวง
สามพวงพอ
ข้างหลัง
สามสี่พวงเอามา
ข้างต้นมะกรูดไปขวามือขวาขวาขวายาวไปขวาไปตะวันออก
ใบมะกรูดเราก็เด็ดเอา
เออขวาไปไปไปเออ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละมัน โอ้
เอามาจะสามพวง
เอาอันอ่อนๆนะลูกเด้อ เอาอันอ่อนๆเอาอันอ่อนๆเคี้ยวอ่อนๆนะลูก เลือกดูเลือกดู เออเลือกดู โอ้ย
เราปลูกกินเองครับ
เอ๊ะ เออปลูกเองกินเองอร่อยเอง
เอาจริงๆ
อ้าวเปล่าว่าอะไรเนาะ
นี่ ฮะ
ใบมะกรูดฉีกใบมะกรูดใส่หนุนหุ่นใบมะกรูดอยู่นู่นในตะกร้า
ล้างแล้ว
อะไรลูก
ล้างมา
ล้างมานี่
เพราะว่าเราปลูกเองกินเองไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
นี่ครับ
อืมใบมะกรูดโยนลงไป โอ้โห
อย่างนี้
Made in Thailand มากเลยทุกคนเอ้ย
นี่
อืมอันนี้
พริกไทย
พริกไทย
นั่นแหละ
มาพริกไทยมา
ปลูกเอง
ค่ะ
ทำเองส่งเองกินเอง
ชงเองกินเอง
ตัวมือของตัวเองคิดเองอยู่
ก็เด็ด ให้มันลาย
นู่สะโดยเคลีย
เออเมื่อ
มันมันเต็มยัง
เราจะดู
ยังไม่เต็ม
อืม
อืม
ตาเอ้ย
โอเค
ครับ
นี่ไว้
อ่า
เออ
อะไรกินโดนเลยนะ
เดี๋ยวห้องก็ใส่อันนี้ลงไปเด้อพี่น้อง
เออ เอ
ใส่มันนัวจังหน่อย
อ
นี่นาทีเลย
กะทิกล่องหน่อยๆก็ต้องใส่หลาย
ทำหมดแล้ว
ไม่ใส่เยอะ
อืม
เดี๋ยวห้องก็ ซอย ให้มันห่างจังหน่อย
อืม
พอเป็นสีสัน
<laughs> โอ้มาเด้อ เอฟ ซี ค่ะ มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะเด้อ
เอา
อืมเมนูเมนูดีเมนูเด็ด
เดี๋ยวเราก็เร่งจักหน่อย
อ๋อ เราก็เร่งไฟจักหน่อยประมาณนี้อ่ะ
อ่าจะทำไม
โอ้กลิ่นไหมตา
เหรอ
สุดๆ เอฟซี
ถ้ามันจะถ่ายยูทูบแล้วได้กินเลยเนาะ
เอฟซีได้ ได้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  ได้กลิ่นไหม
นี่
ใครหิวก็
พิกัดบ้านโคกระเหย
โอ้
ใครหิวก็พิกัดบ้าน
พอที ที่ลงไปปุ๊บกลิ่นมันจะแบบ
เจ๊พึ่งหัวหน้าจร๊ย หัวหน้าจร๊ย พิกัดนะครับใครหิวครับ มาได้ครับ
จะทำให้ชิมนะ
เฮ้ยย้อนเรียนนะ
แล้วจะให้ต้าชิมอย่างเดียวเลย
เอาแค่เรียน
ทางนี้จะทำให้ชิม
ก็แค่เรียนเลยนะ
จ้ะใส่ตู้เย็นเลย
แค่เรียนไป
ต้า จะทำให้ชิม
ทำไม่กินไม่ได้เหรอ
ฮะ
ทำไม่กินไม่ได้เหรอ
ไม่ ทางนี้จะไม่ชิมเลย
หัวหน้าจะไม่ชิมไง เขาจะปรุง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 แล้วก็จบเลย
จบเลย
เอ๊ะสุดมั่นใจแรง
เอา
เอ๊ะ
มั่นใจรู้อะไรรู้ไหม อายินามาตุ ใส่เยอะอร่อยเยอะ
แต่เยอะอะไรเยอะ
เยอะอะไรเยอะ
เราต้องมัดเนี่ยเลย
ฟังเสียงทุกคนฟังเสียงเบิ้ง
เออ
โอ้
โอ้แตงโมก็มี
พริกไทยอ่ะ สดๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ
อืม
เคี้ยวแล้วเวลาเราเคี้ยวโดนปุ๊บมันก็จะกลิ่น
คักเนาะ
ตอนนี้เวลาประมาณ
หนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่ม
ห้าสิบ
หนึ่งทุ่มห้าสิบเอ็ดเจ้า
เกือบสองทุ่มแล้วครับ
เดี๋ยวก็จะได้กินข้าวแล้วค่ะ
นี่ครับอู้
มาเด้อผู้ใดกินปลาไหลเด้อ พิกัดโคกละเฮยบันเจพึ่งหัวหน้าโจยเด้อ
มาเลยซี่ครับ
จ้ะ
เราก็ใส่อันนี้ลงไป
ยินดีต้อนรับ
ช่วงนี้ไม่ไม่
พอเป็นรสชาติ
ไม่มีว่างเวลาว่างถ้ามีเวลาว่างเลย
สีสัน บ่มีพริกสดใส่ดอกเด้อมันนี่บ่ได้ซื้อมา
ถ้ามีเวลาว่างอย่าไปหา
นี่
ไม่เป็นเพลงมากิน
อืม เมนูผัดเผ็ดปลาไหลของหัวหน้าจร๊ยสายโหด
นี่มันฟัน นี่เราก็ลอยเลย
คนนะเบิ้ง ตาเตรียมพร้อมชิม
อ่ะ
ตาชิมตาชิม ตาชิม เสียงเคาะกระทะเพิ่น
เป็น
ไม่ต้องชิมแล้ว
ไม่ต้องชิมแล้วครับลูกลูกนี้ก็อร่อยแล้ว
ตักใส่จานเลยเอา
เอออ่านิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ย อย่าโยพี่นะ
ไหน เออ
อืม
ขาดเรือ
อร่อยครับ
เอ๊ะ
แต่แต่ร้อนฟัน
โอ้
ร้อนแก้ว
อร่อยแต่ร้อนฟันครับ
ร้อนแก้ว
โอเคค่ะ เจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปไปกับเมนูเย็นวันนี้
อร่อยอะไรครับอร่อยครับ
ผัดเผ็ดปลาไหล
เอาเดี๋ยวตักใส่จานก่อน
สไตล์หัวหน้าจร๊ยเอาใส่จานก่อนเอา
นี่
อร่อยครับแต่ร้อนฟัน
เปิดเอาใส่กับใส่มาเอาสั่น
เนาะ
เปิดจีทู
อร่อยแต่ร้อนฟันเนาะ
เปิดจีทูเปิดจีทู เปิดจีทู
กิน ไม่ใช่หรอกว่าประพัสรามิ ไม่มีถุงแต่ไม่ใช้ มีถุงเฉยไม่ใช้
โอเค สวยงาม เสียบ
ลูกปลาจะไว้ให้แมว
โอเคค่ะเจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปแล้วนะคะ
วันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับหน่อยเร็ว
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ